ดูสีน้ำ
ใส่เป๊ะ
น่าไปเที่ยวเนาะ
ผมเป็นชาวเลอูรักลาโว้ยครับ ผมชอบตกปลามากๆครับ เวลาผมจับปลาตัวใหญ่ๆได้ ผมดีใจมากๆเลยครับ
นี่อยู่หยิบขึ้นมาหอยอะไรลูก
เป็นหอยโนราครับ
หอยโนราครับ
หอยโนรา
ผมมีความฝันครับ ผมโตมาผมอยากเป็นนักตกปลาครับ เพื่อซื้อเรือลำใหญ่ๆเพื่อไปหาปลาหาตังค์ให้พ่อแม่ครับ เวลาผมจับปลาได้เยอะๆผมชอบเอาไปขายตามร้านต่างๆครับ ผมไปขายปลาได้และได้เงินผมก็เอามาให้พ่อแม่ พ่อแม่ก็บอกว่าจะเก็บเงินไว้ให้ผมเรียนหนังสือครับ ผมก็อยากให้พ่อแม่เอาตังค์ไปซ่อมบ้านก่อนเพราะ บ้านผมตอนนี้ก็ใกล้พังแล้วครับ ส่วนหลังบ้านด้านหลังเนี่ยก็พังหมดแล้วครับ และหลังคาก็รั่วแล้วครับ เวลาเจอฝนหนักๆส่วนบ้านเนี่ยก็จะเปียกหมดเลยครับ
มีน้องด้วยโถลูก
น้องเป็นเด็กที่เก่งและก็ขยัน สำหรับแม่นะ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมน้องก็ยังจะออกทะเล เวลาโรงเรียนหยุดน้องก็จะไปกับพ่อบางทีแม่บอกว่าน้องไม่ต้องไปหรอกน้องไม่กลัวพายุขึ้นใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้น้องก็บอกไม่แม่น้องจะไปกับพ่อ น้องเป็นห่วงพ่อแต่แม่ก็เป็นห่วงคนที่ว่าออกไปหาปลาเหมือนกัน แต่ที่เขาไป ออกทะเลกับพ่อเขาก็อยากหารายได้เข้ามา สู่บ้านเนาะหารายได้มากับที่บ้านเพราะเรามีค่าใช้จ่ายเยอะมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธันวาทะเลชื่อเล่นชื่อธันวาผมอายุ8 ขวบ ผมมาจากเกาะหลีเป๊ะ
ครับ
จังหวัดสตูล
ครับ
ครับ
ท่องมาอยู่ในหัวเลยใช่ไหม
เมื่อกี้ทำให้พวกเราตกใจอย่างหนึ่งคือหยุดไปนานกว่าจะสวัสดีตอนนั้นนึกอะไรอยู่อะครับ
ก็ไปเขินๆครับ
เขิ
ไม่ต้องเขินนะ อยู่ด้วยกันสนุกสนุกโอเคไหม
ครับ
ธันวาวันนี้มากับใครครับ
มากับพ่อแม่แล้วก็น้องสาวครับ
อ๋อมาทั้งบ้านเลย
นะ
หนูออกเรือลูก อย่างเวลาลูกออกไปกับคุณพ่อเนี่ยช่วยคุณพ่อทำอะไรบ้างลูก
ช่วยพ่อตกปลาดำหอย แล้วก็อันนั้นอ่ะ ก็ดูปลาขึ้นตามน้ำต่างๆครับ
รายได้เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณกี่บาทพอรู้ไหม
ก็ประมาณก็ 7-8 พันครับ
พอใช้ไหมลูก
ไม่พอใช้ได้ครับ เพราะว่าของบนเกาะแพงมากครับ ต้องใช้ราคานักท่องเที่ยวครับ
โอ้โห เราเป็นคนพื้นเมืองเนี่ย ก็ซื้อของในราคานักท่องเที่ยวเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยตาย
โอ้โห แล้วทุกวันนี้ลูกไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเนี่ย เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ แต่ผมก็สู้เพื่อหาเงินให้พ่อแม่ครับ
ถ้าช่วงหน้ามรสุมมันออกเรือได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
งั้นรายได้ก็หายไปเลยสิลูกช่วงนั้น
ก็แบบก็ยืมเงินพวกญาติๆครับ
อ๋อ
งั้นความฝันที่ธันวาอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
คือทุนให้พ่อแม่ครับ
ให้พ่อแม่หมดเลย
ใช่ครับ
ไม่มาขออะไรให้ตัวเองเลย
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากให้คุณพ่อคุณแม่ลูก
เพื่อซ่อมบ้านครับ
น่าจะเอาไปซ่อมบ้านแหละ
น่าจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดนะ
อย่างเงี้ยช่วงนี้มีมรสุมเข้าอย่างเงี้ยลูกนอนกันยังไงอ่ะเพราะว่าครูเห็นว่าหลังคามันก็รั่วใช่ไหมลูก
ส่วนบางทีก็นอนแบบเปียกๆเลยครับ
โอ้
มันจะไม่สบายเอานะ
แต่จริงๆอ่ะทีมงานถามครั้งแรกว่าความฝันอยากได้อะไรหนูหลุดคำพูดมาคำหนึ่งจริง ๆ หนูอยากได้อะไรลูก
เบ็ดตกปลาครับ
อยากได้คันเบ็ดตกปลา
เนี่ยนะ
เขาอยากได้แต่ว่าพอเขาคิดอีกทีแล้วเปลี่ยนใจเลือกเป็นอะไรแทนลูก
ทุนให้พ่อแม่ครับ
เพราะเขาคิดว่าตรงนี้จำเป็นและสำคัญกว่าเขาสามารถตกปลาได้ด้วยมือเปล่าครับนี่คือความตั้งใจของน้องธันวานะครับท่านผู้การครับคุณตีฮะไปอยู่เขามาแล้วบอกว่าหลงรักธันวาเป็นเด็กที่มองทุกอย่างเป็นโอกาสครับในขณะที่ทำภารกิจอยู่ครับกำลังจะขึ้นเรือเพื่อไปจับปลาเนี่ยเขาเจอปลาอยู่เขาวิ่งไปตะครุบเลยทีมงานบอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเรายังไม่ได้ถ่ายตอบพี่ตีว่าอะไรลูกตอนนั้น
มันคือเงินของผมครับ
ท่านผู้การครับนอกจากตกปลาด้วยเบ็ดแล้วเขายังสามารถเก็บหอยงมหอยได้ด้วยเพราะเขาสามารถดำน้ำได้ไปดูทักษะน้องกันนะครับตรงนี้ศึกษาด้วยนะครับเพราะว่าต้องวิเคราะห์เพื่อเล่นเกมทีมงานครับมาครับ
ดูสีน้ำ
ใส่เป๊ะ
น่าไปเที่ยวเนอะ
ท่านผู้การครับนี่คืออีกวันหนึ่งนะครับ ถ้าตามกำหนดการจริงเนี่ยคือวันก่อนหน้าเมื่อวานนี้ นี่คือกำหนดการจริงคือเป็นวันล่วงหน้าก่อนภารกิจเมื่อกี้ครับ
ก่อนพายุเข้า
ก่อนพายุเข้าใช่ครับ ทีมงานก็ติดตั้งกล้อง ที่ศีรษะน้องนะครับ ให้น้องพาไปดูว่าใต้ทะเลงดงามขนาดไหนครับแล้วก็เขางมหอยเก็บหอยยังไง
โอ้ยสุดเลยลูก
ข้างล่างมันมีอะไรคมไหมลูกมีปะการังคมๆไหม
มีพวกหอยเม่นกับหอย
โอ้แล้วเราเคยโดนหอยเม่นไหมลูก
เคยครับ
เจ็บไหมลูก
เจ็บมากครับ
เจ็บมากเนาะหอยเม่นคมมากนะครับ
ไอ้ที่ลงไปนี่คือหอยอะไรครับ
นี่อยู่หยิบขึ้นมาหอยอะไรลูก
เป็นหอยโนราครับ
หอยโนรา
หอยอะไรนะ
หอยโนราครับ
หอยโนรา
ตัวนี้ขายได้ไหมลูก
ขายได้ครับ
แล้วนี่หอยอะไรลูก
เป็นหอยนมสาวครับ
อ๋อนี่หอยนมสาวกับหอยโนรานะครับ
นี่คือหอยนมสาวครับ
แล้วเนื้ออยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ครับ
เนื้ออยู่ตรงนี้ครับ
นี่คือหอยโนรา
เนื้อมันอยู่ไหน
ตรงนี้ครับ
กิโลละ100ครับหอย2ชนิดเนี่ยครับเวลาขายเขาไม่เอาเปลือกเนาะเอาเฉพาะเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาเฉพาะเนื้อนะกิโลละ100โอ้ก็นานมากเลยนะครับกว่าจะได้กิโลหนึ่งเพราะถ้าเหลือแค่เนื้อนะ ท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะท้าทายภารกิจน้องธันวาในเรื่องการดำน้ำนะครับ เนี่ยครับเรามีทุ่นอยู่ใต้น้ำครับ น้ำเนี่ยลึก3 เมตรครับ
น้ำใสมาก
น้ำลึก3 เมตรครับ แล้วก็จุดที่เรืออยู่ห่างจากทุ่นเนี่ยระยะด้านข้างก็ห่างไป3 เมตรนะครับ ให้น้องดำไปตัดทุ่นครับ ท่านผู้การครับท่านคิดว่าน้องตัดทุ่นแล้วลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำนะครับน้องใช้เวลาเท่าไหร่ อธิบายก่อนนะครับเรือเนี่ยจอดตรงนี้นะครับระยะห่างออกไปเนี่ย3 เมตรและน้ำลึก3 เมตรครับ กรรมการครับผมขอดูคำตอบครับ พี่ป๋อง45 วิครับครูเงาะ20 วิแล้วก็พี่หอย45 วิเท่ากันครับ
เฮ้ยเพื่อน
เอ้า
กรรมการครับตอบเท่ากัน2คนคือ45 วิครูเงาะน้อยสุดนะครับ20 วิน้องใช้เวลาเท่าไหร่ไปดูกันครับ
โอเคพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุยกันเลย
จะเริ่มจับเวลาเมื่อน้องดำน้ำนะครับ จับเวลาแล้วครับ ตรงนี้3 เมตรนะครับ น้ำลึก3 เมตรครับ ตัดครับ ขึ้นแล้วครับหยุดเวลาครับ 10.52 วินาทีครับ ครูเงาะตอบ20นะครับครูเงาะได้2คะแนนครับ ท่านผู้การครับความฝันที่พาธันวามาซุปเปอร์10ก็คืออยากของงบประมาณเพื่อไปมอบให้กับพ่อแม่ใช้จ่ายในครอบครัวครับทั้ง3ท่านครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ธันวาลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของธันวารวมถึงความฝันให้พี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะทราบพี่ๆเขาชื่นชมในธันวามากนะลูกพี่ๆเขาอยากส่งกำลังใจให้กับธันวาเงินให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ปัญหานะลูกนะพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะขอมอบงบประมาณให้ลูกส่งต่อให้คุณพ่อคุณแม่ 20,000 บาทจากผลิตภัณฑ์โคโดโมะครับ
ขอบคุณครับ
และมีอีกหนึ่งสิ่งพิเศษมากที่พี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะเตรียมให้ลูกนะครับธันวาลูกหันหลังนิดนึงครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องธันวาจากพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะครับ
อันแน่
ทีมงานนี่สุดยอด
ธันวาหันมามองได้แล้วครับ
เฮ้ย
มาดูใกล้ๆลูก นี่ใช่สิ่งที่เราอยากได้ไหมลูก
ใช่ครับ
นี่คือเบ็ดตกปลาครับท่านผู้การครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเติมเต็มให้ชีวิตครอบครัวของธันวาเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้มากขึ้นเบ็ดตกปลาตรงนี้ลูกพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะมอบพิเศษให้ลูกนะครับมูลค่า 3,000 บาทนะครับรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะ 23,000 บาทครับ
ครับ
ธันวาลูกมาดูใกล้ๆลูกตรงนี้พิเศษมากครับ นี่คือ ผลิตภัณฑ์โคโดโมะชุดใหญ่ ลวดลายใหม่ลูกดาบพิฆาตอสูรไว้ใช้เพื่อเป็นสุขอนามัยที่ดีของร่างกายทั้งหมดนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆผลิตภัณฑ์โคโดโมะนะลูก
ขอบคุณครับ
ธันวาครับเรามีสิ่งพิเศษตั้งใจมอบให้ธันวาเราทำเหรียญซูเปอร์เทนขึ้นมา1เหรียญนะลูกเราตั้งใจจะมอบให้กับเด็กดี เด็กเก่งเด็กกตัญญูที่มาจากหลีเป๊ะด้านหลังสลักชื่อนามสกุลธันวาไว้ว่าเหรียญนี้มอบให้เด็กชายธันวานามสกุลหานทะเล
โอ้โห
เหรียญซูเปอร์เทนเหรียญนี้มอบให้ลูกครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย นามสกุลเท่จังเลยอะ
ธันวาลูกวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จรู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
ภูมิใจมากครับ
อยากบอกความภูมิใจความสุขความดีใจของเราวันนี้กับใครที่สุด
กับพ่อแม่ครับ
พ่อแม่นะลูกธันวาครับธันวาพูดกับพ่อแม่ได้เลยครับเชิญครับ
พ่อแม่ครับ ผมอยากให้พ่อแม่สบายครับ อยู่สบายอยู่ที่บ้าน ผมกับพ่อก็จะไป ออกหาเงินให้พ่อแม่ครับ โตขึ้นผมจะเป็นนักตกปลาครับ เพื่อหาเงินให้พ่อแม่ครับ รักพ่อแม่ที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ
ผมว่านี่คือพ่อแม่เลี้ยงเขาด้วยความรักจริงๆเขาถึงสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆชีวิตที่ธันวาเจอในทุกวันไม่ง่ายหรอกครับแต่เขาสนุกกับมันเขาเข้าใจกับมันแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาได้เติมเต็มบางอย่างในการที่อยู่ใกล้พ่อได้ช่วยเหลือได้แบ่งเบาภาระนี่คือความสุขทางใจของเด็กอายุ8 ขวบครับและนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของซุปเปอร์เทนนะครับลูกเลคนนี้มาจากหลีเป๊ะครับขอบคุณที่มารายการนะลูก
ขอบคุณครับ
ธันวาลูกมาเข็นเข้าไปเลย โชคดีนะลูก
ขอบคุณครับบ๊ายบายลูกธันวา
โชคดีนะลูกนะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ